สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เราจะทำเป็นเมนูผัดเผ็ดปลากระเบนนะคะ ซึ่งนะคะเราก็คือต้องมาดูกันขั้นตอนนะคะ วิธีการเลือกปลากระเบนกันก่อนนะคะ ก็คือให้สังเกตนะคะ จุด ที่ชี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสังเกตตรงนี้นะคะว่าอืมปลาสดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบสีซีดๆนี่ก็คือปลามันไม่สดแล้วนะคะ เวลาเราทำมันก็จะมีกลิ่นเนาะ นี่นะคะพลิกอ่าบริเวณท้องก็ได้นะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นแบบ รอบๆก็คือจะเป็นสีแดงๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มันก็คือ แดงๆนะคะ แล้วดูอมชมพูนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็อ่าไปทำความสะอาดปลาอะไรให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ ค่ะ จะมาบอกวิธีการทำความสะอาดนะคะ หากเผื่อบางคนยังไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณท้องนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ จุดนี้นะคะ ก็จะมีเศษนะคะ ดินโคลนแล้วก็เมือกนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เวลาเราบีบนะคะ มันก็จะมีอะไรออกมาแบบนี้นะคะ หากบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ค่ะ ก็ให้ทำความสะอาดบริเวณข้างในแล้วแล้วก็บีบบีบจนกว่าจะไม่มีอะไรออกมาจากบริเวณที่เป็นช่องๆของปลากระเบนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสะอาดแล้วนะคะ วิธีการทำความสะอาดก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำความสะอาดปลากระเบนของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนนะคะของการทอดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คลุก ให้ทั่วปลากระเบนนะคะ เพราะที่ว่า มันจะป้องกันการติดกระทะนะคะ ไม่ให้เนื้อปลานะคะ ต้องแบบ มันเละนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้คลุกอะไรมากมายนะคะ แค่คลุกแบบพอๆทั่วนะคะ ไม่งั้นก็คือจะเค็มนะคะ มาดูส่วนประกอบแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะคะ นอกจากปลากระเบนของเรานะคะ ปลากระเบนที่ใช้ในวันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือพวงนะคะ อันนี้เป็นมะเขือพวงที่แก่นะคะ เราหาไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะตำเครื่องเทศอื่นๆเพิ่มลงไปด้วยนะคะ กะปินะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ มะขามเปียกค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ สำหรับตกแต่งนะคะ ซึ่งก็หั่นตามใจชอบนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงค่ะ ประเดี๋ยวเราก็คือจะตำรวมกับกะปินะคะ กระเทียมค่ะ สำหรับผัดนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ แล้วก็ทอดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทอดปลากันก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ กระทะนะคะ ก็คือต้องแน่ใจนะคะว่า ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้ทำอาหารประเภทผัดมาก่อนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้ปลาของเรานะคะ ติดกระทะได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาดกระทะดีแล้วก็ตามนะคะ และถึงแม้ว่าเราจะทาเกลือบนตัวปลาแล้วก็ตามนะคะ แต่ก็คือต้องระวังให้ดีนะคะ ไม่งั้นปลาของเราก็คือแทนที่จะสวยก็คือจะเละนะคะ น้ำมันนะคะ ก็ต้องเช็คให้ดีนะคะว่าร้อนจัดแล้วนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ปลาของเราติดกระทะนะคะ ค่ะ ในส่วนของปลานะคะ เราก็คือจะทอดให้มันกรอบเลยนะคะ นี้นะคะ เราก็มาตำพริกแกงเพิ่มนะคะ เราก็จะตำพริกสดนะเมื่อกี้นะคะ สามเม็ดนะคะ แล้วเราก็จะตำรวมกับตะไคร้นะคะ แล้วก็กะปินะคะ ค่ะ จากที่เห็นนะคะ ก็คือหลังจากเราตำพริกเราก็จะใส่กะปินะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ ก็เพราะว่าเราดูนะคะ เราดูปริมาณเครื่องเทศในเครื่องแกงแล้วมันเหมือนกับว่าจะขาดตะไคร้ไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยเพิ่มตะไคร้ไปทีหลังนะคะ ซึ่งมันก็คือบางคนอาจจะดูแบบงงๆทำไมถึงใส่กะปิก่อนถึงก่อนที่จะใส่ตะไคร้นะคะ เหตุก็เพราะเช่นนี้นะคะ ปริมาณตะไคร้ที่ใส่ลงไปนะคะ หนึ่งต้นนะคะ อวบๆค่ะค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับเครื่องแกงของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ มาดูกันที่ปลาของเรานะคะ เห็นไหมคะ เวลาพลิกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะไม่มีปัญหาเรื่องของการติดกระทะใดๆนะคะ สำหรับปลานะคะ เราก็ทอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่ผัดเครื่องแกงผัดเผ็ดของเรานะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ผัดนะคะ ให้หอมๆนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ ผัดไปนะคะ จนเครื่องแกงของเราส่งกลิ่นหอมโชยนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ สาม กระบวยนะคะ ซึ่งหากบางท่านนะคะ อยากจะใส่เป็น อ่า หัวกะทิก็ได้นะคะ หรืออยากจะใส่น้ำแล้วก็ตามด้วย อ่า นมข้นจืดก็ได้นะคะ แต่ว่าเผอิญว่าที่บ้านตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะ มีแต่น้ำ เราก็เลยใส่น้ำลงไปนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ สำหรับมะเขือพวงนะคะ ความสุกก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ประมาณนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น อ่า คั้นเป็นน้ำก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แต่อันนี้เราก็คือใส่แบบที่ว่าไม่ได้คั้นเป็นน้ำนะคะ เราก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งของ อ่า ก้อนสองบาทนะคะ ค่ะ ผัดไปนะคะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณนะคะ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะคะ น้ำปลานะคะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เราก็จะตั้งไฟไปนะคะ จนกว่ามะเขือพวงของเรานั้นจะสุกได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกใส่ลงไปเลยนะคะ บางท่านเนี่ยก็จะฉีกตอนที่ใกล้จะ อ่า ยกลงนะคะ แต่เราก็คือ อ่า จะใส่ลงไปตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่า จะได้ให้น้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดเนี่ยออกมานะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เราก็หั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าจะหั่นทรงไหนแบบไหนนะคะ ค่ะ ผัดไปแป๊บๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับผัดเผ็ดปลากระเบนของเรานะคะ อยากจะบอกว่าผัดเผ็ดกับผัดเครื่องแกงเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดไปนะคะว่าผัดเครื่องแกงกับผัดเผ็ดเนี่ยมันอันเดียวกันนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ